ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม TPL Gamer TV กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Final Freddy กันนะครับ มันนานมากเลย ถ้าเกิด ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผม ยาวนานที่ผมไม่ได้อัดกันครับมาเล่นกันเลย เกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้กับ พิมพ์ว่าแบบนี้นะครับ มันจะเจอเลยครับ แต่ผมให้ทุกคนไปพิมพ์ดู มันได้แน่นอนครับ อ่ะ เริ่มกันเลย วันนี้ผมมี quest ใหม่ครับ quest ใหม่ก็คือ Stop โอเคเป็นนี่ครับ ผมมีให้สร้างตัวละครได้ผมสร้างแล้วครับ แล้วก็มีผมมี305 บาท มันอัปเดตใหม่ครับ เขา quest หนึ่งเอา Rockstar Freddy กันนะครับ เป็นเล่น Final Freddy ภาคหนึ่งกันเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว แล้วก็รอ ไปครับ นี่ครับได้แล้ว เฮ้ย ผมเกิดตรงนี้ เพราะว่าผมวิญญาณคือวิญญาณชาโด คือวิญญาณสีดำของฟ็อกซี่เหรอเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ย เหมือนวิญญาณจริงนะ โอ้โห คนเกิดตรงนี้ผม Yes. เดี๋ยวผมกันนะครับ Yes. อ่ะเดี๋ยวเอ้า มาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ย jump scare มันปิดประตูได้ครับ เอ้า เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยอะวะ ผมเล่นในมือถือนะครับอย่าลืมเลย โอ้โห เอนโด เอนโดมาทำอะไรตรงเอนโด เอนโด บาย ไอ้เป็นไอเฟดดี้หมูนี้ โอ้ทำไมมีเยอะจัง เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน ไปในกาดก่อนในกอดในกาด คนเฝ้าตอนกลางคืน แล้วยนต์ตัวอื่น มันมีชื่อว่า มีคนสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้เฟดดี้บอนนี่ชิกะ อันนี้เฟดดี้ตัวนี้ครับตัวนี้ บอนชิกะอยู่นี่ครับตัวนี้เลย แล้วบอนนี่มันจะอยู่ไหน อันนี้คือบอนนี่ครับ อันนี้คือฟ็อกซี่ครับ สามารถหาได้ อันนี้วิ่งเร็วครับวิ่งจะก็ได้ สามารถปิดประตูได้ครับ ห้องขอนสร้างหุ่นยนต์ครับ ตอน ห้องอันนี้ ขังพวกเด็กๆ แล้วก็มีคนฆาตกรรมเด็กๆแล้วก็กลายเป็นหุ่นยนต์เลย โอ้โห สุดยอดเลยใช่ไหมครับ นั่นเลย ไม่เฟดดี้สุด เดี๋ยวผม ทำ EP สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วครับผม บ๊ายบาย กำลัง EP 2มาครับ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมมาอัดคลิปใหม่ ต้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะครับ